สวยๆงามๆกันไป ของแต่ละแน่นอนอยู่แล้วผมจัดไปดีครับสวยๆงามอีก 1,800 บาทนะผมมา กราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกท่านนะผมอยู่กับผมดีเจบาร์คนเก่าคนเดิมอีกแล้วจ้า มาผมใครที่ขอเกมมังกรแห่งโชคลาภกันเข้ามาผมจัดให้ตามคำขอแล้วนะจ๊ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยผมมา วันนี้มีงบมาแบบนั้นนะหนักๆกันไปเลยผมที่ 29,000 บาทจัดไปที่10หมุนกันไปต่อผมสำหรับใครนะครับผมที่เพิ่งเข้ามาดูเข้ามาชมนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหัวใจให้กันด้วยนะครับผมมา ขอฝากช่องเล็กๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกๆท่านไว้ผมมายังไง มันเป็นจังไหน ขอสวยๆงามๆโดดหนักๆเน้นๆกันสักเล็กน้อยหน่อยดิไอว่าจางไหนผมจางว่านี้คูณกันมาผมที่ 6,000 บาท ได้อยู่ กำไรมาแล้วครับผม มาหน่อยนะมาหน่อย เอาหน่อยเว้ยเอาหน่อยเว้ย ยาวไปยาวไป เฮ้ย30หมุนนะผมเปิดเทอร์โบไปด้วยไป ยาวๆครับท่านไปไป ไหลเป็นน้ำเลยนะ ไม่ไหวนะถ้าไหลเป็นน้ำเนี่ย มา ได้อยู่ยาวไปยาวไป ยาวไปโอ้โหขาดทุนจางว่านี้โดดขอร้องโดดครับผมสวยงามพระราม8แล้วผมจัดไปเลยครับ8หมุนสวยๆงามๆครับผมมาให้ว่าจังไหน มันเป็นจ้างไหนผมจ้างว่านี้คูณ9กันไปดิครับได้อยู่นะจ้า1,620 บาทให้ว่าจ้างไหน มันเป็นจังไหนอีกมันเป็นจังไหนอีกมาสำหรับใครนะผมที่อยากจะฝากรับปั่นนะผมนะฝากกันเข้ามาได้ผมรับปั่นอยู่นะครับผมจัดไปเลยครับจางว่านี้ที่ 7,500 บาทนะผม เอาเรื่องกันอยู่นะจ้าจางว่านี้ครับผมคูณ22รู้เรื่องครับผมจางว่านี้ของแต่ ระแน่นอนอยู่แล้วครับท่านจัดไปเลยครับที่ 11,880 บาทแล้วผมมา ถือว่าได้ถือว่าโดนกันอยู่ครับ เอาเรื่อง หมุนสุดท้ายโอ้ยจางว่านี้สวยๆงามๆกันไป ของแต่ระแน่นอนอยู่แล้วผมจัดไปดีครับสวยๆงามอีก 1,800 บาทนะผมมา ถือว่าได้ถือว่าโดนเลยแหละเกมเนี้ย ใครอยากจะตามก็ตามได้นะผมมาจัดไปสวยๆงามเอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อยดีเอ้ยมาดิเอาหน่อยเว้ยเฮ้ย มาหน่อยเฮ้ย เกินไปหรือเปล่า จังหวะนี้ไหลกันเป็นน้ำเลยครับท่าน สวยงามพระราม8นะผมจัดไปดีครับที่ 6,000 บาท ได้อยู่ได้อยู่ มาหน่อย เอาหน่อยเว้ยจางว่านี้โดดซ้ำไม่โดด คูณ2กันไปอู้จางว่านี้ครับผมของแท้แน่นอนอยู่แล้วผม 9,000 บาทนะผมของแท้สุดว่ะ เอาเรื่องว่าจางว่านี้จบเลยครับผมพอเลิกถอนจ้าสำหรับใครนะผมที่เพิ่งเข้ามาดูเข้ามาชมนะผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหัวใจให้กันด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้ผมแอดก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีจ้า